สวัสดีครับคุณผู้ชมท่านก็กลับมาพบกับผมพล MotoRival กันอีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้ผมอยู่กันที่งานเปิดตัวครับตระกูล CBR ด้วยกัน 2 รุ่นก็คือตัว 600 RR ที่อยู่บนเวที แล้วก็ตัวพันนะครับ Triple R ซึ่งมาด้วยกันทั้งรุ่น Standard แล้วก็ SP จริงๆผมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่ามันผิดคาดเล็กน้อยเพราะตอนแรกเราวิเคราะห์ไว้ว่ามันน่าจะเป็นการเปิดตัว World Premiere ของตัวตระกูล 300 นะครับแต่เป็นตัว Super Sport แล้วก็ Superbike แทน โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ตัว CBR 1000 RRR ครับ ตัวรุ่น Standard นะครับ ซึ่งเขาจะมีให้สีเดียวก็คือสีดำครับผม ถ้าสี Tricolor เพื่อนๆจะต้องไปเอาตัว Top SP เลยนะครับสำหรับตัวพัน Standard จุดที่สังเกตง่ายๆเลยก็คือในส่วนของกระบอกโช้คครับ เขาจะเป็นสีดำจากโชว่าแล้วก็ปรับด้วยมือนะครับ manual นอกจากนี้ตัวปั๊มเบรกด้านหน้าก็จะให้เป็นนิชชินนะครับ ถ้าเป็นตัวเก่ามันจะเป็นปั๊มรู้สึกเป็นของโทคิโกะนะครับ อันนี้เขาปรับมาใช้ของนิชชิน แล้วก็ขนาดจานดิสครับ เห็นได้ว่าใหญ่มาก ขนาด 330มิลลิเมตรนะครับ จะใหญ่กว่าตัว 600 อยู่ 20มิลลิเมตรด้วยกัน นอกจากนี้ในเรื่องของชุดรายละเอียด fairing ครับ ก็เห็นได้ชัดเลยคีบ winglet แบบ 3 ชั้นตรงนี้นะครับ ได้ inspiration มาจากตัวแข่ง MotoGP อย่างแน่นอน แล้วก็ในส่วนของช่อง Intake Ram Air ทางด้านหน้าครับโอ้ต้องบอกว่าขนาดใหญ่มากครับผม ไฮไลท์ต่อมาก็คือว่าตัวชุดหน้าจอครับ เป็นจอสี TFT ขนาด 5 นิ้วนะครับผม แล้วก็เห็นไหมฮะ ไม่มีเบ้ากุญแจ เขาให้มาใช้เป็นระบบกุญแจแบบ keyless ครับ หรือที่ Honda เรียกว่า Smart Key ตั้งแต่รุ่น Standard เลยนะครับ นอกจากนี้ตัวรุ่น Standard เนี่ยเขาก็ยังให้ในส่วนของตัวกันสะบัดไฟฟ้ามาด้วย ซึ่งมันจะถูกซ่อนอยู่ทางด้านในนะครับ อันนี้ได้ตั้งแต่รุ่นล่างเช่นเดียวกันนะครับ ถัดมาตรงนี้ชุดถังน้ำมัน ความจุเขาอยู่ที่ 16.1 ลิตร ความจุนี้มันจะถังต้องเรียกว่าน่าแปลกใจนิดนึงตรงที่ขนาดถังเขาเล็กกว่าตัว 600 นะครับ 600 จะอยู่ที่ 18 ลิตร ต่อมาเลยก็คือตัวชุดท่อไอเสียครับ ก็ให้เป็นของ Akrapovic มาเลยนะครับ ตั้งแต่รุ่น Standard ไปเลย เพื่อนๆก็คงไม่ต้องไปแบบเปลี่ยนท่อแต่งอะไรกันอีกแล้วนะฮะ น่าเสียดายอีกนิดนึง ก็คือว่าระบบ Quick Shift ในรุ่น Standard ไม่มีติดตั้งมาให้ครับ เพื่อนๆต้องไปซื้อติดตั้งเองนะครับ เหมือนกันกับตัว 600 เพราะว่าตัว Quick Shift Two Way เขาจะให้มาเฉพาะตัว SP เท่านั้นครับ จานเบรกหลังครับผมมาพร้อมกับตัว Caliper Brembo นะครับ 2 pot ทั้งรุ่น Standard และ SP เอาละครับ แล้วก็อยู่กันอีกคันหนึ่งก็คือตัว CBR 1000 RRR ตัว SP นะครับ รุ่นท็อป ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่าเขาจะให้ กระบอกโช้คครับสีทองจาก Öhlins แบบปรับไฟฟ้ามานะครับ Öhlins ทั้งหน้าทั้งหลังเลย แล้วนอกจากนี้ก็อัปเกรดระบบปั๊มเบรกหน้าเป็น Brembo Stylema นะครับจากตัว standard ที่ใช้เป็น Nissin นะครับ แล้วก็สีที่เห็นก็คือเป็นสี tricolor ครับ ซึ่งทาง Honda แยกไว้ชัดเจน ถ้าสี tricolor จะมีเฉพาะรุ่น SP ส่วนสีดำจะเป็นรุ่น Standard นอกจากตัวโช้คไฟฟ้านะครับจาก Öhlins แล้วก็ปั๊มเบรก Brembo ด้านหน้ารายละเอียดอื่นๆครับก็เหมือนกันทั้งในส่วนของชุดหน้าจอมาตรวัดสีนะครับ TFT ที่มาพร้อมระบบกุญแจแบบ keyless แล้วก็ตัว damper ไฟฟ้าก็คือกันสะบัดไฟฟ้านะครับ ซึ่งซ่อนอยู่ด้านใน อันนี้ก็คือมีให้เหมือนกัน รวมไปถึงตัวชุดท่อไอเสียนะครับ จาก Akrapovic ตรงนี้ก็เหมือนกันกับรุ่น Standard เช่นเดียวกับตัวปั๊มเบรกล่างที่ให้มาเป็น Brembo 2 pot นะครับ เครื่องยนต์ก็ตัวเดียวกันเลยนะครับผมก็คือ 1 ลิตร นอกจากนี้ครับนี่เลยเห็นแล้วนะฮะว่าตัว SP จะให้ระบบ Quick Shifter Two Way มาด้วย ซึ่งต้องบอกว่าเฉพาะรุ่น SP เท่านั้นนะ คนที่ซื้อ Standard ไปจะต้องไปติด Accessory เสริมเอาเองครับ แล้วก็เรื่องของน้ำหนักตัว Wet Weight มันจะอยู่ 201 กิโลกรัมทั้งรุ่น Standard แล้วก็รุ่น SP โอเค เดี๋ยวเราข้ามมาดูตัว 600 Double R กันบ้างครับ ก็คือในเรื่องของงานดีไซน์ต้องบอกว่าต่อยอดจากตัวพัน Triple R นะครับ ส่วนที่ winglet เนี่ยมันจะเป็นครีบแบบนี่ครับ ชั้นเดียวยื่นออกมาครับ ก็ไม่ได้ดูหนาแบบ 3 ชั้นเหมือนอย่างตัวพี่ใหญ่พันเขานะครับ แล้วนอกจากนี้ตัวระบบเบรก อันนี้จะเป็นของโทคิโกะนะครับ ปั๊มเป็นโทคิโกะถ้าเป็นของรุ่นตัวพัน standard เขาจะเป็น Nissin แล้วก็ตัวจานเบรกครับจะอยู่ 310 มิล ถ้าเป็นตัวพันมันจะใหญ่กว่าอยู่ที่ 330 แล้วก็ตัวโช้คอัพนะครับเป็นของโชว่าที่ปรับระดับด้วยมือนะครับผมเครื่องยนต์ 600 ซีซีพละกำลังเขา 121 ม้านะครับผมก็ต้องถือว่าแรงกว่า R6 อยู่นิดนึง แต่ว่าในคลาสนี้ยังด้อยกว่าตัว ZX6R เพราะว่าอันนั้นเขา over cc ไง มันเป็น 636 cc มิติรถนะครับ ตัว CBR 600 RR ตัวนี้นะครับ ความสูงเบาะเขาจะเตี้ยกว่าตัวพันอยู่เล็กน้อยครับ อยู่ที่ 822 มิลนะครับ น้ำหนักก็จะเบากว่าเช่นเดียวกันจะอยู่ที่ 195 กิโลกรัมแบบ wet weight ตัวพันอยู่ที่ 201 กิโลกรัมครับ เอกลักษณ์ของตัว 600 นะครับ ก็คือชุดท่อไอเสียแบบออกท้ายครับผมเนี่ยฮะจะอยู่ใต้ชุดไฟท้ายนะครับ อันนี้คือเป็นเอกลักษณ์มาตั้งแต่ตัว 600 ตัวเดิมแล้วนะครับ โอเคนี่นะครับก็ ไม่มี Quick Shifter มาให้ แต่ว่าทาง Honda เขาบอกไว้ว่าสำหรับลูกค้า 50 ท่านแรก รับไปเลยฟรีครับ แต่ถ้าหลังจาก 50 ท่านแรกเนี่ยต้องไปจ่ายตังค์เพิ่ม ยังไม่ได้มีการเคาะราคาออกมานะครับผมแต่คาดว่าอยู่ในช่วงหมื่นกว่าๆขึ้นไปแน่นอนเอาละครับนี่ก็คือชุดหน้าจอสีนะครับ แบบ TFT ครับก็จะมีลูกเล่นต้องบอกว่าอันนี้เขาจัดเต็มเลยนะเขาให้ IMU มา 5 แกน อาจจะน้อยกว่าตัวพันอยู่แกนหนึ่งแต่ถ้าเทียบในคลาสนี้เนี่ยผมต้องบอกว่าอิเล็กทรอนิกส์เขาจัดเต็มสุดครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นนะครับเนี่ยฮะมีโหมดขับขี่นะครับ traction control wheelie control นะครับแล้วก็ engine brake control ซึ่งตรงนี้ต้องบอกเลยว่าคือถ้าเป็น ตัวอื่นนะครับ มันจะไม่มีระบบ wheelie control นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ IMU เนี่ยมันน้อยกว่านี้แน่นอน โอเคครับ ราคาตัว CBR 1000 RRR นะครับ รุ่น Standard เริ่มต้น 999 999,000 บาทครับ โดยมีสีดำสีเดียวเท่านั้น ส่วนตัวสี Tricolor ก็คือจะเป็นรุ่นท็อป SP ซึ่งราคาอยู่ที่ 1,119,000 บาท และมากับสี Tricolor สีนี้ครับ โอเคครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่จองรถตัวพันนะครับ 50 คันแรกก็จะรับนาฬิกา Tissot นะครับ Marc Marquez ปี 2020 ไปด้วย โอเคครับ ก็จบลงไปแล้วกับการเปิดตัว Super Sport แล้วก็ Super Bike จากทาง Honda ในวันนี้ อีก 2 วันเดี๋ยวเราจะได้ไปทดสอบกันเต็มๆที่สนามช้างนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ คุณผู้ชมท่านติดตามเรากันด้วยทั้งในส่วนของ YouTube Channel นี้ครับ ก็ฝากกด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนให้เราเอาไว้ด้วย นอกจากนี้ในส่วนของ facebook.com/motorival ฝากเข้าไปกดไลค์แล้วก็กดติดตามแบบ See First เพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆแบบ Real Time ครับ วันนี้ผมพล MotoRival ต้องขอลาคุณผู้ชมท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ